Twenty-seven chapter twenty-seven chapter of life. Mister Boy I say C T in the house. บทเรียนที่ ยี่สิบเจ็ด มันได้ถูกเปิดออก มีเนื้อหามากมายที่จะใช้เป็นบททดสอบ โจทย์มากมายเรียงรายที่ยังไม่ถูกค้นหาคำตอบเรื่องวนเก่าๆทั้งหมดที่ผ่านมายังคงมีคำถามที่จะไม่ได้พบคำตอบในข้อสอบบางมีคนบอกว่าสิ่งที่ผ่านและเข้าใจนำมาใช้ทำทุกบททุกๆอย่างมันไม่ได้หรอกไม่ว่าจะพยายามแก้ไขทุกมันให้ถูกให้ perfect แต่สุดท้ายยิ่งผ่านยิ่งทำเท่าไรแต่ก็ต้องทำใจว่าทุกคำตอบไม่ใช้กับทุกสูตรสำเร็จอ๋อแต่ก็ไม่คิดย้อนไปตอนสิบเจ็ดที่ชีวิตเริ่มถูกแต่งเติมด้วยสีสันมีทั้งครอบครัวการเงินเพื่อนแก๊งสนิทและความฝันรวมถึงวันวานร่วมทุกข์ร่วมสุขความสำเร็จเล็กน้อยที่ได้จากการคาดหวังแต่พอ ยี่สิบเจ็ด จึงได้เข้าใจ ทุกสิ่งจะเปลี่ยนแปลงผ่านจากกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปไอ้คนที่ว่ารักจริงมาหมดผลประโยชน์ก็พากันหนีหันสัจจะสัญญาที่จะเคยมุ่งฝันความหวังทั้งหมดทุกพังทลายด้วยการหันหลัง ทุกบทเรียนเสมือนเป็นแผลเป็นที่คอยย้ำเตือนตัวเองว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เพราะเส้นหรือเสี่ยงโชค เส้นทางที่เจอนั้นมันช่างยากเย็นใครคงดูถูกมาตลอดว่าดีแต่ตลกแต่ฝันผมไม่ใช่ของเล่นแต่ทุกคนที่ยังมีฝันและชีวิตจะภูมิใจในสิ่งที่เราจะทำไม่ใช่ได้แค่คิดแม้จะล้มลุกคลุกคลานสักอีกกี่ครั้งเพื่อศรัทธาอันน้อยนิดเชื่อในตัวเองอย่างน้อยทุกคนจะได้คุณค่าของบทเรียนชีวิตอ๋อขอบคุณที่คนที่ยังอยู่เคียงข้างขอโทษที่หากทำใครตกหล่นหายไปจากในชีวิตนี้บ้างขอให้ตัวเองจงเป็นตัวเองที่ดีขึ้นในทุกปีขอให้ความสุขเยอะกว่าความทุกข์ได้มีชีวิตต่อไปนะซีที
ขอเสียงปรบมือกับชีต้าหน่อย